EP ที่ 4 บทสวดที่ 7 ถึง 11 สวดสามรอบ บทที่ 7 พุทธานุสติรอบที่ 1 Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo suposeti kiñci ye vo ye sako pabbajjaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sāriputtaṃ bhavantu me siddhilābhaṃ janānaye maṇicindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. บทสวดที่ 7 ถึง 11 รอบที่ 2 Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะพะชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพ พยาบูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสมานังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทสวดที่ 7 ถึง 11 รอบที่ 3 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสวุคลาเอสวะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยัง มันตัง ยะสัง ทาสัง โก นัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชา ตวัง มัง โปสัตถุโน ทีปังกาเร เทโว สุโปเสถิ กิญจิ เทโว เย สโก ปัพพะชัง ทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สารีปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนัง สัพเพเทวาพหูชนาภวันตุเม สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมานังธัมมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต